นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่โซดามันก็จะยิ่งสดชื่นเพิ่มยิ่งขึ้นนะ เพื่อนๆก็สามารถลองเอาไปทำทานที่บ้านได้เลยนะคะแพรยินดีมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับแพรสไตล์นะคะ ทุกคนนะคะ เช่นเดิมนะคะ อยู่ที่ร้านน้ำนะคะ ทุกคนเสียงดังนิดนึงเพราะรถวิ่งตลอดเวลานะคะติดถนนใหญ่แพรจะไม่ตัดเสียงตรงนี้ออกนะคะ ก็วันนี้แพรก็จะพาเพื่อนมาชมวิธีการชงนะคะ เมนูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ทุกคนเพื่อนๆบางคนอาจจะทำบ้างแล้วได้แล้ว แต่ว่าบางคนอาจจะยังเออยังไม่รู้ว่าจะใส่มะนาวเท่าไหร่หรือน้ำผึ้งเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้แพรก็จะพาเพื่อนทำกันนะคะ ก็สามารถเอาไปทำกินเองได้ที่บ้านด้วยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆวันนี้แพรจะใช้ผ้ากรองเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าแพรอยากจะให้เพื่อนอ่ะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องนะคะ ก็จะได้ใช้ผ้ากรองเหมือนรอบที่แล้วที่แพรทำเมนูชาเขียวใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะ ก็ผ้ากรองเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนก็จะได้หาซื้อกันได้ง่ายนะคะ ไปติดตามกันเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวค่ะ อันดับแรกแพรก็จะใส่ชาเขียวนะที่เป็นกากชาเขียวนะคะ ทุกคนอ่า จริงๆชาเขียวก็จะมีความเข้มข้นพอสมควรนะคะ การทำชาก็จะไม่ต้องไปใส่เยอะมากเมื่อกี้หนึ่งช้อนโต๊ะแล้วนะคะ ทีนี้แพรจะเอาอีกครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ครึ่งช้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นพวกแบบชาเขียวนมอาจจะสองช้อนโต๊ะนะคะ แต่อันนี้มันเป็นชาน้ำผึ้งนะคะ ทุกคนก็ใส่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมน้ำร้อนนะคะ ซึ่งแพรก็ได้เตรียมแก้วเหมือนเดิมนะคะ แก้วชงแก้วตวงนะคะ ทุกคนที่มีรอยขีดหรือถ้าใครไม่มีนะคะเพื่อนๆถ้าไม่มีแก้วแบบที่เป็นขีดๆอย่างนี้ก็สามารถใช้แก้วน้ำดื่มที่บ้านนะคะ เราก็อ่าร้อย มิลลิลิตร ก็คือครึ่งครึ่งแก้วน้ำดื่มเรานั่นเองนะคะ มันจะใส่พอดีกับแก้วที่เราซื้อกินโดยทั่วไปนะคะเพื่อนๆเราก็จะอ่าเดี๋ยวรอน้ำแป๊บหนึ่งนะคะนั่นแหละค่ะ ใช้ผ้ากรองนะคะ ทุกคนใช้ผ้ากรอง นะคะ ทุกคนก็หาซื้อได้ตามพวกร้านขายอุปกรณ์ทั่วไปนะคะ แต่ก็จะมาเติมน้ำชาเขียวที่เราลวกลวกน้ำร้อนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีนี้เลย อาจจะเข้มหน่อยนะคะใครจะยังใส่ไม่เต็มแก้วนะคะ ทุกคนใส่น้ำเลยสักร้อยมิลลิลิตรหรือเลยขึ้นมาหน่อยนึงก็ได้นะคะ นี่แหละค่ะ อ๋ออีกอันนึงลืมนะคะทุกคน ที่จะต้องใช้นะคะลืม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 ได้ยังไง นั่นก็คือ มะนาว นะคะขาดไม่ได้ว่าเราจะทำเมนูมะนาวนะคะเพื่อนมะนาวหนึ่งลูกนะคะ ก็ลูกเล็กลูกใหญ่ขนาดไหนถ้าก็แล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกคนจริงๆ ถ้าลูกใหญ่อย่างเงี้ยหนึ่งลูกก็พอนะคะ แต่ถ้าลูกเล็ก เราก็อาจจะสักสองลูกนะคะ ทุกคนมันก็จะเปรี้ยวกำลังดีนะคะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวน้อยก็ใส่ซีกเดียวนะคะ ใส่ซีกเดียวก็พอค่ะซีกเดียวนะคะไม่ต้องใส่เยอะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเลยค่ะสองลูกใหญ่แต่ว่าอันนี้วันนี้ใครจะใส่ลูกหนึ่งนะคะ ทุกคนเพราะลูกค่อนข้างใหญ่แล้วก็น้ำเยอะนะคะอ่าเรามาต่อกันเลยนะคะ หลังจากที่เราได้น้ำชาเขียวที่เราอ่ะใช้ผ้ากรองลวกน้ำร้อนเรียบร้อยนะคะ คือน้ำตาลจะไม่ใส่นะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นเมนูน้ำผึ้งก็ขอเป็นน้ำผึ้งล้วนๆแล้วกันนะคะ นี่เลย น้ำผึ้งนะคะ หวานพอดีนะคะใครจะใส่ไปทั้งหมด ห้าช้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครหวานน้อย ชอบหวานน้อยสามช้อนนะคะ เพื่อนๆมันกำลังจะลังดีนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าเวลาเราไปใส่น้ำแข็งนะคะ ทุกคนน้ำแข็งละลายมันจะจืดแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ สองช้อนผ่านไปนะคะ ก็คนไปด้วยนะคะ ทุกคน อ่า ช้อนที่สามค่ะ อันนี้คือสูตรหวานพอดีนะคะ เพื่อนๆ ช้อนที่สี่ค่ะ เพื่อนๆอาจจะมีสูตรก็สามารถแชร์กันได้นะคะ นี้เป็นสูตรที่แพรทำที่ร้านนะคะ ทุกคน อ่า ช้อนที่ห้า ก็คนๆนะคะ ทุกคนน้ำผึ้งละลายแล้วเรียบร้อยเราก็จะมานะคะ วันนี้นะคะ ขอเป็นมะนาวลูกโตๆนะคะ ทุกคน ถ้าจะใส่ไปเลยหนึ่งลูกนะคะ เพื่อนๆก็ถ้าลูกโตนะคะ ก็หนึ่งลูกมันกำลังดีเลยนะคะ เปรี้ยวกำลังดีนะคะ อ่า บีบลงไปเลยนะคะ ทุกคน อ่าขอ นิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน บีบลงไปเลยนะคะ หลังจากที่เราคนน้ำผึ้งละลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน บีบมะนาวเห็นไหมคะ น้ำเยอะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะหนึ่งลูกนะคะ เปรี้ยวกำลังดีนะคะ ก็คนต่อนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ พอเราใส่มะนาวใส่น้ำผึ้งเรียบร้อยคือเรายังไม่ได้เติมน้ำเลยนะคะ ทุกคนน้ำก็จะเต็มแก้วนั่นคือสองร้อยมิลลิลิตรนั่นเองนะคะ ทุกคน อาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ ตัวมันเล็ก อันนี้ขีดเนี้ยค่ะ ทีนี้ร้อยห้าสิบนะคะ เลยขึ้นมาก็สองร้อยนะคะ ทุกคน นะคะ เพื่อนๆก็ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะคะ ทุกคนสูตรหวานพอดีนะคะ ก็ เดี๋ยวน้ำแข็งมานี่คือแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ ทุกคนที่เราซื้อกินกันบ่อยๆนะคะ คือแก้วยี่สิบสองออนซ์นะคะ เวลาเราเทสูตรนี้ลงไปนะคะ ทุกคนมันก็จะหวานพอดีนะคะ ค่ะเทลงไปเลยนะคะ อ่า ก็เติมน้ำแข็งเอานะคะ ทุกคนสำหรับแพรวันนี้นะคะ แพรก็จะเพื่อความอ่าสดชื่นยิ่งขึ้นนะคะเพราะอากาศร้อนเหลือเกิน แพรก็จะแถมนิดนึงนะคะ ทุกคนโซดาค่ะ มันจะซ่านะคะ ทุกคนสดชื่นมากเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอฝาปิดนะคะ ใส่โซดาเติมเข้าไปนะคะ ยิ่งจะสดชื่นนะคะ ทุกคนก็นะคะ ลองทำดูนะคะ นี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะคะ หวานพอดี นี่เลยค่ะเพื่อนๆนะคะ ใส่โซดามันก็จะยิ่งสดชื่นเพิ่มยิ่งขึ้นนะ เพื่อนๆก็สามารถลองเอาไปทำทานที่บ้านได้เลยนะคะ แพรยินดีมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ได้แล้วนะคะ เมนูชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวนะคะ แพรก็แถมโซดาไปนะคะเพื่อความสดชื่นยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เพื่อนๆสามารถรับไปทำทานที่บ้านได้ด้วยเลยนะคะ ทุกคนค่ะแพรยินดีมากๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแพรด้วยนะคะ อยากให้แพรทำเมนูไหนบอกได้เลยใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยินดีมากๆเลยค่ะ <laughs> นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ